สีดำ สีทอง สีฟ้า เมื่อกี้เห็นว่าสีทองสวย อยากได้สีทอง กดสั่งสีทอง จัดส่งฟรีด้วย แหม ทางร้านก็ใจดีโอ้ยแล้วแบบนี้เขาจะเอากำไรจากไหนเนี่ย โอ้โห ของก็ถูก ส่งก็ฟรี ทุกคนดูรูปนี้นะครับ คล้ายกับมือถือ huawei P ห้าสิบ Pro ไหม เครื่องจริงจะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ huawei P ห้าสิบ Pro ที่เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อปลายเดือนมกราที่ผ่านมานี้เองนะครับ อันนี้ก็คือรูปเครื่องจริงประมาณนี้นะครับ แล้วมาดูมือถือผู้ที่มาก่อนการนะครับ มาก่อน huawei P ห้าสิบ Pro วางจำหน่ายอีกนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะขายสินค้ามาแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ชิ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะ ขายมาแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ชิ้น ตัวนี้ศูนย์ไทย P ห้าสิบ Pro ไม่บอกยี่ห้อด้วยนะครับ แรม สิบหก กิก รอม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิก ปะโถ เรามาดูที่รูปสินค้ากันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูพร้อมกันเลยนะ คล้ายมาก คือรูปทรงคล้ายๆนะครับ แต่ตำแหน่งของกล้องจะไม่เหมือนของเครื่องจริงนะ นี่ดูขนาดหน้าจอเขานะครับ จอเหมือนขอบโค้ง ขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ drop screen แรม สิบหก กิก รอม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิก ซี พี ยู เอ็ม ที เค หกห้าเก้าแปด ตัวไหนก็ไม่รู้นะครับ หกห้าเก้าแปด สิบ คอด้วย เอาสิ กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านนะครับ มาดูที่รูปนี้นะครับ เขาบอกว่าการจดจำใบหน้าที่ความไวเป็นศูนย์นะครับ ก็คือการสแกนใบหน้าที่เร็วมากๆ Zero Photo Sensitive มีสแกนนิ้วบนจอด้วย ไม่ธรรมดานะครับ รุ่นนี้นะครับ Extreme Speed ด้วยนะครับ สแกนนิ้วแบบเร็วมากๆ สแกนใบหน้าเร็วโคตร สแกนนิ้วเร็วมากๆนะครับ จะเอาอะไรอีกนะครับมาดูที่แบตนะครับ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ ลอง standby นะครับ อยู่กันยาวๆ อยู่กันเป็นวัน <laughs> สุดยอด นี่มันมือถือมหาเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ โอ้โห สีสันตัวเครื่องนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ ดูรูปนะครับที่เขาถ่ายมาให้ดู นี่ ขอบจอโค้งด้วยนะทุกคน ไม่ใช่แค่ฝาหลังที่โค้งนะ เมื่อกี้ขอบหน้าจอก็โค้งด้วยใช่ไหม เดี๋ยวย้อนดูอีกทีนึง นี่นะครับ ขอบหลังนะครับ ฝาโค้งนะครับ อันนี้หน้าจอหรือเปล่า ขอบหน้าจอไหม เมื่อกี้เป็นรูปหน้าจอหรือฝาหลังก็ไม่รู้ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือโดยรวมรูปที่เขาถ่ายมาให้เราดูนะ สวย สวยเลยแหละ มาดูที่สเปคเครื่องนะครับ คร่าวๆนะ ก็มีเพิ่มเติมก็คือรองรับ ห้าจี ตัวนี้นะครับ รองรับ ห้าจี อย่างอื่นนะเดก็เล่าสเปคไปหมดแล้วนะครับ นี่มีแบต หกหมื่นแปดพัน ด้วย <laughs> ไม่ใช่ หกพันแปดร้อย นะ อันนี้แบต หกหมื่นแปดพัน ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปสินค้าที่ลูกค้าได้รับนะครับ เปิดมาปุ๊บ กล่องคุ้นๆนะครับ เวลคัมอีกแล้วนะครับ เวลคัมอีกแล้วนะ ฝาหลังโอเคนะ เดี๋ยวขอดูด้านหน้าอีกรอบนึง ขอดูอีกรอบนึงนะครับ โอ้โห การแพคเกจจิ้ง ใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆ นี่มันเครื่องมหาเทพชัดๆเลยนะ แต่ฝาหลังเขาสวยอยู่นะ ดูหน้าจอ เฮ้ย ได้ไหมอ่ะ ได้อยู่ไหม หน้าจอนะครับทุกคน พัสดุแพ็คมาดี เครื่องแท้ใช้งานได้ดี มีภาษาไทย อะไรอีกเนี่ย ถ่ายรูปสวยคมชัด แบตอึดใช้ได้จริง สุดยอดครับ โอ้โห มาดูอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ จัดส่งไวเป็นของใหม่จอใหญ่ราคาถูก เหมาะกับลูกเรียนออนไลน์ดีมาก เครื่องบางไม่หนักสีสวยส่งเร็ว อือหือ ใช่ไหมล่ะ นี่มีรูปสแกนบนหน้าจอด้วยนะครับทุกคน แต่เห็นกล่องแล้วทำใจไม่ได้จริงๆอ่ะ <laughs> เห็นกล่องแล้วแบบ มันเป็นเครื่องที่คุ้นเคยที่ณเดชน์เคยสั่งมาหลายๆครั้งนะครับ รูปกล่องก็จะเป็นแบบนี้ อุปกรณ์เสริมข้างในก็จะเป็นแบบนี้ มาดูตัวอย่างอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เครื่องใหม่แกะกล่องสวยงามใช้งานดีค่ะ ลื่นไหลทัชสกรีนดี อือหือ ใช่แน่ๆเลยใช่ไหม เป็นทุกคนจะสั่งไหม สั่งไหมใช่ไหม ราคาจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าเทียบกับสเปคที่เขาบอกมานะครับ ถือว่าถูกมากๆ แต่สเปคมันจะจริงหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ มาดูที่โค้ดส่วนลดของทางร้านนะครับ มีให้เก็บโค้ดด้วย ห้าสิบ บาท เก็บ เพราะว่าเดี๋ยวณเดชจะสั่งแล้วนะครับ ต้องเก็บโค้ดเป็นส่วนลดซะหน่อย สีดำ สีทอง สีฟ้า เมื่อกี้เห็นว่าสีทองสวย อยากได้สีทอง กดสั่งสีทอง <laughs> ทุกคน ณเดชกดสั่งสีทองนะครับ นี่กดสั่งแล้วนะครับ รายละเอียดการสั่งซื้อสินค้านะครับ นี่ ศูนย์ไทย P ห้าสิบ Pro ตัวเลือกสินค้าสีทองนะครับ มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีด้วย แหม ทางร้านก็ใจดี โอ้ย แล้วแบบนี้เขาจะเอากำไรจากไหนเนี่ย โอ้โห ของก็ถูก ส่งก็ฟรี เดี๋ยวณเดชจะสั่งให้ดูนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูว่าเครื่องที่ได้รับจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหมือนเดิมสั่งเก็บเงินปลายทาง สั่งเครื่องที่แล้วนะครับ ยังไม่มา ร้านหยุดพักร้อนไปแล้ว หวังว่าร้านนี้คงไม่หยุดพักร้อนเหมือนร้านที่แล้วนะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท หักส่วนลดไปแล้วนะครับ ห้าสิบ บาท โอเค เราจะต้องกดสั่งเพื่อหาเครื่องมารีวิวให้ทุกคนได้ดู กดสั่งครับ